สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนเลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อเนี่ยเล็กมีนานะครับ หรือคุณพี่จะเรียกว่าน้องอาจก็ได้นะครับ ก็เป็นเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาอยู่ที่สำนักงานนี้ครับ ไม่ทราบว่าคุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อลำยองสาลี่ค่ะ หรือว่าเรียกว่าพี่ลำยองก็ได้ค่ะ
งั้นผมขออนุญาตเรียกคุณพี่ลำยองแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าวันนี้คุณพี่ลำยองได้ทานข้าวเช้ามาหรือยังครับ
ทานแล้วค่ะ วันนี้ทานข้าวต้มไก่ไม่ผสมหมูนะคะ อร่อยมากค่ะ แล้วน้องอานะคะ
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะแบบดีเลยนะครับ ไม่ทราบว่าคุณพี่เดินทางมาที่สำนักงานเราอย่างไรบ้างครับ
ก็ขึ้นรถเมล์515มาค่ะ แล้วก็นั่งวินมอไซค์มาที่สำนักงานคุณน้องเลยค่ะ
ค่อนข้างที่จะแบบไหลต่อเลยนะครับแต่ว่าจะบอกว่าคุณพี่เก่งมากเลยนะครับที่สามารถเดินทางมาถึงที่สำนักงานเรานะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะอยู่ในซอยลึกเลยนะครับ ก็เก่งมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ทราบว่าวันนี้คุณพี่ลำยองมีเรื่องอึดอัดหรือว่ามีปัญหาอะไรอยากมาปรึกษากับน้องอาจหรือเปล่าครับ
มีค่ะ ปัญหาของพี่ก็คือพี่มีลูกสาวหนึ่งคนนะคะอายุ11ขวบค่ะตอนนี้อยู่ป .5 นะคะน้องมีปัญหาก็คือปวดฟันค่ะ
อืม
ก็คือแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะแต่ว่าสัปดาห์ก่อนแม่พาน้องไปหาหมอมาและทีนี้หมอก็บอกว่าเออน้องอะฟันผุเพราะว่าน้องอะชอบรับประทานของหวานพวกขนมขบเคี้ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแสดงว่าคุณแม่กำลังกังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับน้องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับคุณแม่ถือว่าเป็นเรื่องปกติเนาะคุณแม่ก็ต้องเข้าใจนะครับแต่จากการที่ผมนะครับได้รับฟังปัญหาจากคุณแม่ที่เล่ามานะครับก็คือน้องอ่ะมีปัญหาจากการที่น้องรับประทานอาหารประเภทหวานจนเกินไปทำให้เกิดฟันผุใช่ไหมครับอยากทราบว่าน้องทานอะไร บ้างครับ
น้องก็จะทานพวกลูกอมนะคะแล้วก็ขนมกรุบกรอบแล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ
อืมแล้วปกตินี้น้องทานบ่อยไหมครับ
ทานบ่อยมากค่ะก็คือแม่พยายามเลี่ยงไม่ให้น้องทานแต่ว่าเลี่ยงความต้องการของน้องไม่ได้ค่ะแล้วทีนี้แม่ก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยมันคือปัญหาค่ะสุดท้ายน้องเขาก็จบที่ปวดฟัน
อืม แล้วปกติน้องได้เป็นฟันไหมครับ
ค่ะคุณแม่จะให้น้องแปรงฟันทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนทุกครั้งค่ะ
อื ม ต้องแจ้งให้พี่ลำยองทราบก่อนเลยนะครับว่าปัญหาของน้องนะครับน่าจะอยู่ที่การรับประทานด้วยแล้วก็อีกอย่างนะครับน่าจะเป็นการทำความสะอาดในช่องปากนะครับโดยปกติแล้วนะครับฟันผุจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อแบคทีเรียในช่องปากนะครับมีการรวมตัวกับเศษอาหารแล้วก็น้ำลายนะครับจะทำให้เกิดการสะสมเป็นคราบเหนียวที่เกาะบนผิวฟันนะครับหรือที่เราเรียกว่าคราบจุลินทรีย์นะครับหรือที่ฟันเองนะครับคุณแม่ง่ายๆเลย ก็คือเมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วนะครับแบคทีเรียนี้จะทำการย่อยอาหารจำพวกแป้งแล้วก็น้ำตาลนะครับทำให้กลายเป็นกรดนะครับกรดนี้แหละครับที่จะทำให้เกิดการทำลายในส่วนของผิวฟันนะครับจนเกิดการเป็นรูและกลายเป็นฟันผุได้นะครับในที่สุดเนาะ แล้วปกติถ้าน้องรู้สึกปวดฟันนะครับพี่ลำยองแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างครับ
ค่ะแก้ไขโดยที่พี่จะให้น้องบ้วนปากนะคะแล้วก็แปรงฟันแต่ว่าถ้ายังไม่ดีขึ้นจะพาไปหาหมอฟันค่ะ
อืม ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ดีนะครับแต่อาจจะหายได้แค่เบื้องต้นนะครับคุณพี่น้องอาจจะหายได้แป๊บหนึ่งแล้วก็น้องอาจจะสามารถปวดฟันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณพี่
ค่ะ ก็เป็นอย่างที่น้องเล่ามาเลยค่ะว่าก็คือถ้าลูกสาวพี่ไม่ปวดฟันนะคะเขาก็ จะไม่ไปหาหมอฟันค่ะ
อืม น้องอาจอยากทราบว่าคุณพี่คิดว่าควรแก้ไขปัญหานี้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะแม่คิดว่าจะให้น้องอะค่ะลดพวกขนมขบเคี้ยวลูกอมแล้วก็ช็อกโกแลตค่ะแล้วก็แม่ก็จะบอกน้องว่าเออถ้าน้องยังกินอยู่อะค่ะก็จะทำให้ฟันน้องอะไม่เหลือสักซี่เลยแล้วทีนี้ น้องก็จะมีอาการปวดฟันแล้วก็ฟันผุค่ะ
อืมอันนี้ถือว่าเป็นวิธีที่ดีนะครับเพราะว่าเหมือนเป็นการเตือนสติน้องด้วยนะครับแต่ผมอยากให้คุณแม่นะครับหันมาดูแลเรื่องการรับประทานอาหารแล้วก็การทำกิจกรรมด้วยนะครับเพราะว่าจะทำให้น้องเนี่ยมีสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตที่ดีนะครับ
แล้วแม่ควรทำอย่างไรคะแม่อยากให้น้องเลิกรับประทานพวกขนมขบเคี้ยวด้วยอะค่ะ
ผมขอเสนอนะครับว่าการทำกิจกรรมกับครอบครัวนะครับก็จะทำให้เด็กมีเวลากับครอบครัวเพิ่มขึ้นนะครับก็จะทำให้เด็กนั้นรู้สึกว่าเพลิดเพลินนะครับหลังจากนั้นนะครับคุณแม่ก็สามารถที่จะลดว่า ให้น้องเนี่ยรับประทานอาหารหวานหรือว่าอาหารที่มีน้ำตาลนะครับลดลงได้นะครับโดยที่น้องเนี่ยไม่รู้เลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับคือการแปรงฟันนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับผมอยากแนะนำว่าแปรงสีฟันนะครับควรใช้แปรงสีฟันที่เหมาะกับช่องปากของแต่ละคนนะครับโดยอย่างยิ่งนะครับ เมื่อของแปรงนะครับควรที่จะนิ่มพอสำหรับเด็กนะครับและอีกอย่างคือยาสีฟันนะครับควรเป็นยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์นะครับเพราะว่ามันจะเสริมเกราะป้องกันในส่วนของผิวฟันได้นะครับและสุดท้ายนะครับอันนี้ก็คือแนะนำในส่วนของไหมขัดฟันก็เป็นตัวเสริมนะครับที่จะทำให้ช่องปากมีความสะอาดได้นะครับ
อืม
ก็จะช่วยใน เรื่องของการลดแบคทีเรียในช่องปากด้วยนะครับคุณแม่
ค่ะก็เป็นข้อเสนอที่ดีมากเลยนะคะน้องอ่านคุณแม่จะเก็บไปฟังเก็บไปทำดูนะคะ
คุณแม่ก็ต้องลองทำดูด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ยังไงก็ตามนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับคุณพี่ลำยองแล้วก็น้องด้วยนะครับขอให้น้องเนี่ยมีสุขภาพฟันที่ดีนะครับถ้ามีเรื่องอะไรที่อยากปรึกษาหรือว่าไม่สบายใจนะครับก็สามารถมาติดต่อน้องอาจได้ที่นี่ได้ตลอดเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับน้องอาจก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับทั้งวาจากายแล้วก็ใจนะครับน้องก็ต้อง ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณพี่ลำยองมากเลยนะครับที่มารับบริการกับน้องอาจในวันนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ